ทำอะไรอยู่เบบี เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กินนม
อะไรอ่ะ
โหอย่างนั้น
ดูนี่อะไรขนมอะไร
น้ำน้ำ
อ๋อมันเป็นน้ำเหรอน้ำอะไรไหนโชว์หน่อย น้ำอะไร นี่มันตัวอะไรเนี่ย
มาหล่อ
ฮะ
หล่อแล้ว
ชื่อชื่ออะไร
ไม่บอก
เอาดีๆชื่ออะไร
ไม่รู้อะไรเล่นอะไรเล่น ชื่ออะไรไม่รู้ถามไม่ได้ไม่เคยรู้
เบนเทนเหรอ <laughs> ตัวอะไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยไหนโชว์หน่อยให้เพื่อนๆ เออชื่อตัวละครอะไรอร่อยไหม
ไม่ได้กิน
<laughs> ยังไม่ได้กินอ่ะชิมชิมเปิดชิมนี่ เปิดชิมนี่มันรสชาติมันเป็นไงอันนี้กินครั้งที่เท่าไหร่แล้วอันนี้
ครั้งครั้งแรก
กินครั้งแรก
อ่า
อ่ะชิมหน่อยรสชาติเป็นยังไง
โอ้
เปิดได้ไหม
มีคนปิดเล่นตรงนี้
แน่นะ
สีแดงครับ
ไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก
อ่ะชิมหน่อยแล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวหวานเค็ม
กินเปรี้ยวมาก่อน
<laughs> เปรี้ยวเหรออ่ะชิม รสชาติ อ้าวไม่รู้รสชาติเหรอ เป็นยังไง
มันเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
หวานหวานเปรี้ยวๆ
เหมือนแอปเปิ้ลอะ
อ๋อเหมือนแอปเปิลอร่อยไหม
แอปเปิ้ลเขียว
เหมือนรสชาติเหมือนแอปเปิลเขียวหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยไหม
อร่อย
โอเค
อืม